Hi, this is Before thirty Podcast, knowing yourself a little more.
ก็สวัสดีผู้ฟังทุกคนนะครับ ผมดีน
ผมยศครับ
เราสองคนก็จะมาจัดรายการก่อนสามสิบ
ก่อนสามสิบอืม
พวกเราตอนนี้เป็นนักศึกษาในโปรแกรมปริญญาเอกนะครับ ผมเรียนอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย
ครับ ครับ
ยศเนี่ยเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับ
ครับผม
แล้วที่มาของรายการนี้มันเป็นไงมาไงนะครับ คุณยศ
อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ย จุดกำเนิดของรายการเนี่ยมันมาจากการที่ว่าเราสองคนเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่เรียนจบหรือก่อนเรียนจบด้วยซ้ำมหาลัยเนี่ยเกือบสิบปีแล้วล่ะ เรามีการอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองหรือการตั้งเป้าหมายในแนวทางต่างๆเนี่ยมีการถกเถียงหรือถามกันไปมาเนี่ยทางโทรศัพท์ง่ายๆเนี่ยแหละนานแล้วมาเป็นเกือบสิบปีแล้วครับ ก็คือพอดแคสต์เนี่ยก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์หรือการที่เราเอาข้อคิดต่างๆจากหนังสือเนี่ยมาปรับใช้กับตัวพวกเราสองคนเองให้ผู้อ่านที่ผู้ฟังที่มีช่วงอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆถึงก่อน สามสิบ หรือประมาณ สามสิบ เนี่ยครับให้ฟังเผื่อจะเอาไปปรับใช้กันบ้าง
อืมครับ จริงๆก็คือเราก็เข้าใจว่าช่วงอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าๆซึ่งอาจจะกำลังจะจบมหาลัยหรือเพิ่งเรียนจบ และก็เพิ่งได้เริ่มทำงานเป็นเวลาไม่นานนะครับ พวกเราก็คงที่จะยังคนกำลังค้นหาตัวเองอยู่ครับกำลังยังไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะทำอะไร
อืม ครับ
เราอยากจะตั้งเป้าหมายยังไง หรือเราอยากจะมีชีวิตในลักษณะแบบไหน
อืม
นะครับ ก็เลยคิดว่าจริงๆการที่เราได้อ่านหนังสือ หรือว่าการที่เราได้ฟังแล้วก็ได้ได้
คุยกัน
ได้ได้ ได้คุยกันนะครับก็คิดว่ามันมันน่าที่จะทำให้เกิดไอเดียดีๆ
อืม
ให้ผู้ฟังเนี่ยเอาไปใช้ต่อได้นะครับ
อ่าครับผม
ครับ ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะครับ ครับ แล้ว episode แรกจะเป็นเรื่องอะไรครับคุณยศ
อ๋อก็ถือว่าเป็น episode แรกเลยนะครับ ก็เป็นหนังสือที่พอดีไปสะดุดตาตอนที่แบบอยู่ในอารมณ์เครียดๆพอดีอะครับ อ่า ก็เป็นชื่อหนังสือ Work Life Balance นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับช่วงอายุประมาณเราๆเหมือนกัน
งั้นก็เรามาเริ่มฟังกันเลยนะครับ ว่าหนังสือเล่มนี้จะมีเนื้อหาดีๆอะไรบ้าง
ครับผมได้ ก็คือในหนังสือเนี่ยถ้าเอาสรุปสั้นๆเลยก็คือเขาจะบอกเคล็ดลับหรือวิธีการพักที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยอะครับก็คือพักให้น้อยที่สุดแต่ว่าได้ผลมากสุดเนี่ยจะเป็นยังไงกันอ่าก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็
อืมครับผม
ใน section แรกสุดเลยเนี่ยเขาก็จะบอกเป็นหลักการง่ายๆเลยว่าเราควรจะรักษาจังหวะชีวิตของเราไม่ให้เสียไปเพราะว่าอ่าถ้าเราไม่ทำอะไรแบบเดิมๆในวันหยุดเนี่ยมันจะกลายเป็นเกิดความรู้สึกเหงาหงอยหรือไม่มีอะไรทำเป็นความน่าเบื่อทำให้เกิดไม่มีความสุขขึ้นไปอีกอ่าประมาณเนี้ยครับอ่าก็อย่างเช่นวันจันทร์ถึงศุกร์ปกติเราทำงานใช่ไหมครับก็ตื่นเช้ามามาทำงานกลับบ้านพักผ่อนแป๊บเดียวก็นอนจันทร์ถึงศุกร์ก็จะวนไปพอเสาร์อาทิตย์เราก็จะคิดว่าเอ้ยเราต้องมีแผนทำนู่นทำนี่เป็น activity ใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับอ่าเราก็จะคาดหวังกับมันเยอะว่ามันจะเพลิดเพลินหรือสนุกและยิ่งถ้าเราไม่สามารถ meet ไอ้ expectation ที่เราตั้งความคาดหวังในความสนุกกิจกรรมใหญ่ๆนั้นได้เนี่ยกลายเป็นว่าเรายิ่งไม่มีความสุขขึ้นไปใหญ่เลยอ่าในหนังสือเล่มนี้ก็แนะนำว่าเราก็หา plan activity ที่แบบเล็กๆน้อยๆธรรมดาธรรมดาที่ทำง่ายๆ
ครับ
achieve ง่ายๆอะครับเพื่อไม่ให้ผิดหวังอืมคุณดีนมีอะไรจะแชร์ไหมครับในเรื่องนี้
อืมก็คือว่าเหมือนบางทีแทนที่เราจะไปทำกิจกรรมพักผ่อนเล็กๆน้อยๆเช่นการไปใช้เวลากับครอบครัวหรือว่าการอ่านหนังสือสนุกๆการเล่นกีฬาเราก็ดันไปตั้งว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ยเราจะต้องมีภารกิจต้องไป
อืม อ่า
ต้องไปสถานที่นี้ให้ได้อ่าสามสถานที่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้หรือว่าจะต้องไปลองร้านอาหารทั้งหมดห้าร้านอ่าสุดท้ายมันก็เลย
อืม อืม อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็เลยเหมือนกับว่ากลายเป็นเราเหนื่อยซะเองกับภารกิจที่เราตั้งขึ้นมานะครับก็ทีนี้ถ้าถ้าถามความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมก็เคยเป็นนะครับในบางทีเหมือนกับว่าคือตัวผมเองเนี่ยนอกจากจะตั้งเป้าหมายสำหรับการทำงานในวันปกตินะครับก็ช่วงเสาร์อาทิตย์เองก็จะมีเป้าหมายอื่นๆที่บางทีผมก็ก็ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับเช่นบางทีผมก็จะตั้งว่า
อืม ครับ
อ่าวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยคือผมจะนัดเพื่อนให้ได้สามคนแล้วเราก็จะออกไปทำกิจกรรมข้างนอกกันซึ่งบางทีพอเรานัดไม่ได้หรือว่ามันมันกลายเป็นว่าเราออกไปแล้วมันมันต้องต้องคิดต้องวางแผนนะครับว่าอ๋อวันนี้จะลองไป
อืม
ที่นี่ดูเพราะไม่เคยไป ไปตลาดนัด
อืม
ตลาดใหม่อย่างเงี้ยครับที่ไม่เคยไปมันก็ทำให้อ๋อผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เหมือนวันเสาร์อาทิตย์
อืม
มันจะกลายเป็น
อืม
โอ้วันทำงานอีกวันหนึ่งนะครับกลับมาตอนเย็นก็หมดแรงนอนสลบเลย
อืมใช่ เออ เออผม
จริงไหมครับยศ
ใช่ใช่ผมว่าไอ้คำว่าภารกิจเนี่ยใช้คำได้ถูกมากเลยพอเราได้ยินคำนี้นี่มันรู้สึกถึงความหนักอึ้งเลยนะ <laughs> กลายเป็นเหมือนงานงานหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เออ
ใช่เป็นซะงั้นไป
อืม
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยเออในหนังสือเนี่ยเขาก็มีแนะนำอีกว่าเอ้ย จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ความสุขที่เกิดจากการทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเผลอๆมันมากกว่าความทำความสุขที่เกิดจากการทำกิจกรรมใหญ่ๆซะอีกเพราะว่าบางทีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่เราอยากทำจริงๆอย่างเช่นเรา แค่อยากฟังเพลงที่เราชอบสักเพลงหนึ่งเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้เกิดความสุขมากกว่าการที่เราไปเที่ยวเก้าวัดอย่างเงี้ยให้ครบเก้าวัดภายในหนึ่งวันใช้เวลาสิบชั่วโมงอย่างเงี้ย ความสุขจริงๆมันอาจจะเท่ากันก็ได้นะครับอืม
อืม จริงๆคือประเด็นนี้คุณยศคิดว่ามันเกิดจากอะไรเหรอครับทำไมการทำสิ่งเล็กๆมันถึงสามารถมีความสุขได้เท่ากับการที่เราไปลงทุนทำ เรื่องใหญ่ๆอย่างการไหว้พระเก้าวัดเนี่ยครับ
อืมเอาจริงๆเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าให้ยกตัวอย่างจากประสบการณ์ก็อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนอย่างเงี้ยสมมุติเรา อ่า สมมุติเราคิดว่าเราจะไปเที่ยวอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าพ่อแม่เราอะเวลาคิดว่าจะไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะ จัดทริปไปนู่นไปนี่ไปกินร้านนู้นไปกินร้านนี้ทำให้เวลาเราโตมาเราก็ติดนิสัย ไปคิดซะว่าเอ้ยการเที่ยวมันต้องเป็นอย่างนี้นะมันต้องเป็นอะไรใหญ่ๆมันต้องมีแผน ซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ชอบมันก็ได้เราแบบติดกันติดมาตั้งแต่เด็กๆอะครับผมว่านะอืมเพราะฉะนั้นจริงๆเราควรจะหากิจกรรมเล็กๆน้อยๆหรือใหญ่ก็ได้นะแต่ขอคิดว่าควรจะเลือกกิจกรรม ที่เราชอบอ่ะ
อืมโอเคพอ
อืมเป็นหลัก
พอ get นะครับก็คือเหมือนกับคือบางทีเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับว่าเราถูกเลี้ยงดูมานะครับว่าโอเคต้อง
อืม อืม
วางการพักผ่อนการที่ไปกินร้านอาหารก็อาจจะต้องเลือกร้านที่มัน เหมาะสมกับการฉลองในวันหยุดของเรา แต่ความจริงแล้ว
อืมใช่
ตัวเราเองอาจจะไม่ได้ชอบที่จะทำอย่างนั้นตัวเราเองอาจจะชอบแค่อ๋อก็ขอไปกินร้านเดิมก็ได้ขอไปกินเมนูโปรดอันเดิมซึ่งอาจจะเป็นร้านใกล้ๆบ้านหรือสั่งมากินง่ายๆ
อืม
เราอาจจะมีความสุขมากกว่านะครับการที่เราต้องออกไปออกไปทำอะไรที่มันวุ่นวาย
อืมใช่ใช่จริงจริง
ครับ
แล้ว จริงๆแล้วผมว่าเนี่ย ในช่วงอายุประมาณเราเราเนี่ยมันเริ่มจะ เกิดความรู้สึกไม่สบายใจแล้วนะเวลาเราแบบไปทำอะไรที่เราไม่ได้อยากทำจริงๆแล้วเริ่มที่จะแบบไม่ทำตามเหมือนกระแสแล้วอ่ะพอถึงช่วงอายุประมาณเนี้ยนะอืมคุณดีนคิดว่าไงครับ
โอ้ นี้ผมยิ่งกว่าเห็นด้วยครับ
เออ
คือผมก็เริ่มรู้สึกว่า วัยประมาณก่อนสามสิบตรงเนี้ย มันก็
เออ
มันก็เป็นวัยที่เหมือนทุกคนก็จะเริ่มมีเส้นทางของตัวเองที่ชัดเจนมากขึ้นครับมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองมีความชอบ
อืม อืมใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันก็เลยเหมือนกับเราบางทีเราก็อาจจะเริ่มที่คิดว่าไม่ควรที่จะไปทำตาม
อืม
แบบของคนอื่นนะครับคือเราสามารถมีไลฟ์สไตล์มีมีการเลือกว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรต่อไปเนี้ย ในแบบของเรานะครับในวิธีของเรา
อืม
ซึ่งการอ่าเรื่องการพักผ่อนเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราสามารถเลือกได้ครับอันนี้เห็นด้วยมาก
อืม อืม เออแล้วก็เอ่อใน section ต่อมาเนี่ยในหนังสือเนี่ยเขาก็ไปเน้นเรื่องการท่องเที่ยวละก็คือ เออเราใช้วันหยุดยังไงวันหยุดยาวอะนะครับ ให้มี ประสิทธิภาพมากที่สุดอ่ะอืม ทำไงให้ใช้คุ้มที่สุดปีหนึ่งเราก็มีการหยุดไม่กี่วันเองใช่ไหมครับ ก็คือในหนังสือเนี่ยเขาก็แบ่ง การไปเที่ยวในวันหยุดระยะยาวเป็นสองประเภทนะครับประเภทแรกก็คือ การหยุดพักผ่อนแบบจริงจังเลย ก็ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆก็เหมือนแบบเวลาเรา ไปตามโรงแรมที่โอเคชั้นดีๆหน่อยอะนะครับเราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขามา นอนอาบแดดริมทะเลหรือริมสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยจริงๆตอนเด็กๆเราก็คิดนะว่าเอ้ยเขาอุตส่าห์มาไทยทำไมถึง ไม่ออกไปเที่ยวอะไรให้คุ้มละอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆพออ่านเล่มนี้ปุ๊บเราก็รู้เลยว่าเอ้ย มันเป็นการพักผ่อนอย่างจริงจังอย่างหนึ่งเป็นวิธีการเที่ยวอีกแบบหนึ่งเลยอะครับ เป็นการเที่ยวผ่อนคลายผ่อนคลายคือเราไม่ทำอะไรเลย คือเรากะมาชิลจริงๆอ่ะ <laughs> คือไม่มี plan ไม่อยากทำอะไรก็ทำเลย อืม การเที่ยวแบบที่สองอ่ะก็คือการเที่ยว
อืม
แบบที่ ผมเนี่ยหรือผมว่าดีนก็อาจจะ ทำอยู่ตั้งแต่เด็ก <laughs> คือติดมาคือเที่ยวแบบจริงจังต้องมีแผนต้องไป
อ่า
visit
จริงครับ
สถานที่นู้นต้องไปต้องเก็บให้ครบอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งเป็นการเที่ยวแบบเหมือนค่อนข้าง active ใช่ไหมฮะอืมซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายนะอย่าง อายุประมาณเราๆก่อนสามสิบอ่ะผมเข้าใจว่าพลังงานมันเยอะอะเออก็ปล่อยออกมาบ้างก็ดีนะจริงๆก็คือ เอ่อให้สรุปก็คือจริงๆมันก็แบ่งเป็นสองแบบเลยแหละก็แล้วแต่ว่าช่วงไหนอ่ะเราต้องการแบบไหนดีกว่าอืมเราน่าจะรู้ตัวเองนะอย่างจริงๆคุณดีนี่ชอบแบบไหนครับ ให้เลือกสองแบบอ่ะในช่วงอายุประมาณเนี้ยคิดว่าแบบไหนดีกว่า
อืมจริงๆอันนี้ในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยก็อยากจะเสริมนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วปัจจัยที่สำคัญอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็คือเราไปเที่ยวกับใครนะครับเราไปเที่ยวพักผ่อนกับใคร
อืม เออดีดี
คือผม ว่าถ้าเราไปเที่ยวกับเพื่อนอ่าเช่นตอนนั้นผมกับยศเนี่ยก็จะมีทริปไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับก็ประมาณ
อืม
ห้าหก คนนะครับ
อืม
ไปทริปเวียดนาม ตอนนั้นก็จำได้เลยว่า
อืม
อ่าเราเนี่ยก็เป็นการเที่ยวแบบที่สองนะครับก็คือมีการวางแผนกันเลยว่าอ่าทริปเวียดนามสิบวันเนี้ย วันที่หนึ่งไปเมืองอะไร
อืม
วันที่สองเมืองอะไรวันที่สามไปสถานที่ไหน ก็คือมีจะมีการเก็บว่าโอเคสิบวันเราต้องเก็บสถานที่ไหนบ้างเราต้องไปที่ไหนบ้างนะครับก็เป็นเป็นการเที่ยวที่สนุกดีเพราะว่าในในกลุ่มแก๊งเนี่ยก็เป็นแบบ
อืม
แบบรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับเป็นชายหนุ่มที่แบบโอเคมีพลังงานมีแรงก็อย่างที่คุณยศบอกว่าถ้าเรามีพลังงานล้นๆเนี่ยเราก็เอาออกมาใช้บ้างมันก็เป็นสิ่ง
อืม อืม
ครับ แต่ถ้าอีกแบบนึงก็คือแบบที่หนึ่งที่เป็นการเที่ยวแบบพักผ่อนแบบ พักผ่อนหย่อนใจจริงๆนะครับก็คือไม่มีการวางแผนอะไรเยอะแยะอยากจะทำอะไรก็ทำคืออันเนี้ยผมเองส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าเหมาะนะครับ เหมาะกับการเที่ยวกับครอบครัวหรือว่าแฟน
อืมอืมอืม
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้านึกถึงคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยครับก็คงจะรู้ว่า เอ่อคุณพ่อคุณแม่เองก็คงไม่อยากที่จะ อะไร แบบลุยเหมือนกับวัยพวกเรานะครับท่านเองก็คงอยากจะมีเวลาพักผ่อนอยากจะมีเวลาที่จะได้นั่งดูทีวีหาหนังสือดีๆไปอ่านจิบกาแฟจิบชาแล้วก็มองวิวทะเลสวยๆอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นเป็นการเที่ยวที่ อ่า ให้เราเนี่ยได้ได้ได้พักผ่อนก็คือไม่ต้องทำอะไรครับแค่ไปรีสอร์ทแล้วก็อย่างที่คุณยศเล่าเลยก็คือหามุมดีๆนะครับแล้วก็นั่ง
อืม
นั่งชมวิวทะเลนั่งฟังเสียงคลื่นไป นะครับหรือเที่ยวกับแฟนเองผมก็คิดว่าเหมือนก็คือเราเน้นว่าเราไปใช้เวลาด้วยกันนะครับก็คือไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีแผนกับแฟนนะครับว่าโอเคโอ้แบบไปทะเลแล้วเนี่ยเราจะต้องไป
อืม
ห้าจุดนะบนเกาะนี้ต้องไปเก็บให้ครบห้าจุดให้ได้อะไรเงี้ยครับแปลกๆ
อืมอืม เออ เออมันก็ตลกเออ
ได้มันก็ดูแบบฟังแล้วก็ตลกนะคือจริงๆเราก็แค่อยากจะมาโอเคใช้เวลากับแฟนเราให้มันคุ้มค่าหน่อยนะครับสำหรับหยุดยาว
อืม
คุณยศอยากจะเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
อืม โอ้ผมว่าจริงๆพูดมานี่ก็มีประเด็นมากเลยนะที่หนังสือไม่ได้เขียนเอาไว้ก็คือจริงๆแล้วเราควรจะดูองค์รวมนะเราควรจะดูว่าเอ้ยเราไปกับใครบ้างอะใช่ไหมเออพูดมาก็มีประเด็นนะ เออผมว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะที่เราต้องคิดก่อนว่าเราจะเลือกเที่ยวแบบไหนอืม
จริงครับ
ครับผมเออแล้วถ้ามานั่งคิดๆดูเนี่ย คุณดีนคิดว่า เอ้ยแล้วถ้าเราผสมการเที่ยวสองแบบด้วยกัน เลยล่ะเป็นไปได้ไหมครับ
โอ้อันนี้ไอเดียดีมากเลยครับคุณยศ คือผมเองก็เคยคือพอนั่งนึกแล้วเนี่ยจริงๆบางทีมันก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบ่งแบบชัดเจนนะครับว่า
อืม
ไอ้ทริปที่เราไปเที่ยวทริปเนี้ยมันเป็นแบบที่หนึ่ง หรือหรือแบบที่สองไปเลยเพราะจริงๆผมก็ว่า แต่ละทริปมันก็อาจจะมีส่วนผสมของทั้งแบบที่หนึ่งแล้วก็แบบที่สองอยู่อะครับ ก็คืออย่างเช่นถ้าผมไปเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยอันนี้ตอนนั้นผมไปที่ปีนังนะครับประเทศมาเลเซียเนี่ย ก็ เอ่อมันก็เป็นเกาะเล็กๆแล้วก็จะมี มีเมืองเป็นเมืองขนาดเล็กนะครับคือพ่อแม่ผมก็ส่วนใหญ่ก็จะไปแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะอะครับก็คือเขาก็จะไปอยู่โรงแรมแล้วก็พักผ่อนหาอาจจะหาอาหารอร่อยๆกินแถวๆนั้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ผมก็ไปไปกับพวกท่านนะครับแล้วก็โอเคก็ไปใช้เวลาอยู่ในห้องอยู่ในโรงแรมแล้วก็พูดคุยหาอะไรอร่อยกินด้วยกันแต่มันก็จะมีอีก
ครับ
ช่วงเวลาหนึ่งครับอ่ะสมมุติว่าครึ่งเช้าผมอยู่กับพ่อแม่แต่ครึ่งบ่ายเนี่ยผมก็อาจจะออกมาไปเก็บ
อืม
อ่าไปเก็บ checkpoint ของผม ผมก็จะมีว่าเฮ้ยในเกาะปีนังเนี่ยมันมีสถานที่ที่น่าไปอยู่ประมาณ สามสี่ ที่นะที่อาจจะต้องปั่นจักรยานไปผมก็จะไปทำกิจกรรมอย่างนั้นของผมเองนะครับก็คือมันก็ก็ดูแล้วเหมือนกับว่าอ๋อไอการไปเที่ยวทริปปีนังของผมเนี่ยมันก็ได้ได้ทำทั้ง การพักผ่อนแบบที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็การพักผ่อนแบบที่สองนะครับในเวลาเดียวกัน
อืม ครับ
คุณยศก็น่าจะมีประสบการณ์คล้ายๆกันใช่ไหมครับ
อ่าครับใช่ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยส่วนมากอะผมจะ ออกเป็นแนวเที่ยวแบบที่ เอ่อมี activity เยอะแยะเป็นหลักเลยอะครับจริงๆตั้งแต่เด็กอะคือ
อืม ครับ
คือจริงๆก่อนมาอ่านเล่มนี้นี่ก็คือไม่เคย เหมือนทบทวนกับตัวเอง เลยว่าเอ้ยแล้วทำไมเราถึง ต้องทำอย่างนี้ตลอดเลยมันเหนื่อยมันเหนื่อยเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนการพักผ่อนเลยนะอืมหลังอ่านเล่มนี้ผมว่าก็จะลองไปปรับใช้ดูอะครับอืม
อืมครับผม
ถือเป็นข้อที่ดีอยู่ ครับทีนี้อ่ามาถึง section สุดท้ายของหนังสือที่ผมคิดว่าสำคัญนะก็คือ เออเราจะพักยังไง เราจะพักยังไงระหว่างการทำงาน ที่มีการเครียดสะสมมาอย่างเงี้ยสมมติทั้งวันเลยเราทำมาตั้งแต่เช้าถึงบ่าย ในทางเล่มนี้เขาก็มีการ อ่าเหมือนวิจัยมาครับ ว่าเอ้ยการออกกำลังกายขั้นระหว่างวันเนี่ยช่วยทำให้ ความเครียดหายไปเลยนะ เอออย่างฉับพลันเลย หลังออก
อืม
อืมเขาก็แนะนำว่า
ครับ
ปกติเวลาเราทำงานจนถึงจุดที่มันมีสมาธิโดยประมาณสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งอย่างนี้เนี่ยถ้าเราออกกำลังกายขั้นเนี่ย ก็น่าจะช่วยลดความเครียดไปได้หรือทำให้เรากลับมามีสมาธิขึ้นใหม่ได้ ครับแต่ว่าโดย ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่า มสำหรับผมอะผมว่าออกกำลังกายเนี่ยมันค่อนข้างจะ เหนื่อยไปอะอืมมัน hardcore ไป
อืม
ถ้าเพราะว่าผมผมเคยลองแล้วล่ะคือออกกำลังกายแล้วระหว่างวันเออใช่ก็คือจะเหนื่อยและกลายเป็นว่ากลับมาเนี่ยสมาธิน้อยลงกว่าเดิมอีกครับ
<chuckles>
<laughs> ไม่รู้เป็นเพราะหิวหรือว่ากินไม่พอหรือเปล่าหลังออกกำลังกายแต่ว่าเอ่อทีนี้ผมก็มาลองมาลองแบบเป็นการ ขยับร่างกายเฉยๆอะเรียกอย่างนั้นดีกว่าอย่างเช่นเอ้ยเรา ทำงานเครียดๆสมาธิหมดก็วิดพื้นเลยครับสิบห้าทียี่สิบที
โอ้โฮ
<laughs> อืม
โอ้
เออผมว่ามันทำให้เลือดไหลเวียนนะแล้วก็ กลับมามีสมาธิด้วยซ้ำอ่ะกินน้ำแก้วหนึ่งอย่างเงี้ยก็หายเหนื่อยละคือไม่เหนื่อยมากอืม แล้วสำหรับคุณดีนเห็นด้วยไหมครับหรือว่า อืมมีข้อคิดเห็นอย่างอื่นในเรื่องนี้
อืมจริงๆอันนี้ผมว่าสำคัญมากเลยนะครับเรื่องที่เราจะ
อืม
หยุดพักเป็นระยะเนี่ยครับเพราะว่าอันนี้
อืมอืม
คือคือผมเข้าใจได้เลยว่า หลายๆคนก็คงจะเป็นกันอ่าตั้งแต่สมัยที่เราเรียนอยู่ในมัธยมมหาลัยอะไรเงี้ยครับก็จะเห็นว่าทุกๆคาบทุกๆชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีการพักเบรกสักสิบ
อืม
สิบห้านาทีอยู่แล้วอะครับคือผมก็คิดว่าเวลาทำงานเนี่ยเราก็ควรที่จะเอาไอการพักเบรกระหว่างทำงานเนี่ยมาใช้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ก็ค่อนข้างเห็นด้วยว่าการไปออกกำลังกายที่มันใช้แรงเยอะๆใช้พลังงานเยอะๆเนี่ย
อืม
มันจะเป็นการเหนื่อยเกินไปบางทีกลับมาก็กลายเป็นว่าอ๋อเราหมดแรงแล้วเราคิดงานไม่ออกเสียสมาธิไปอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็เห็นด้วยว่าเราอาจจะหากิจกรรมง่ายๆนะครับถ้าใครชอบเป็นแบบสาย
อืม อืม
hardcore นิดๆก็อาจจะลองโอเคลองวิดพื้นลองซิทอัพ หรือว่าใครที่เป็นสายชิลๆนะครับก็อาจจะลองไปเดินไปหยิบกาแฟมากินสักแก้วหนึ่งนะครับหยิบชามาอ่ะดื่มสักหน่อย หรือว่าถ้า
อืม
ว่าง่ายที่สุดเลยเนี่ย ก็คือเดินไปหาคนคุยครับคือเดินเดินเข้าไปสมมติว่าอ่าช่วงนี้
อืมอืม
work from home ใช่ไหมครับก็หลายคนก็คงจะอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยก็โอเคครับเดินไปทักทายพ่อแม่หน่อยนะครับถ้าใครบ้านมีสัตว์เลี้ยงก็อาจจะเดินไปเล่นกับ
อืม
หมาแมวนิดหนึ่งนะครับอย่าไปปลุกให้มันตื่นนะครับมัน
อืม
<laughs> ครับแต่ถ้าอยู่ในออฟฟิศก็โอเคไปคุยกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะครับหรือง่ายที่สุดเลยก็แค่เดินไปแล้วก็ไปมองวิวนะครับคือคือพยายามที่จะอ่าเปลี่ยนจากการที่เราต้องจ้องคอมนานๆเนี่ยมาลองมอง ภาพวิวทิวทัศน์นะครับ ให้มันให้มันได้เหมือนกับให้ตามันได้ผ่อนคลายหน่อยนะครับเพราะตานี่ก็ทำงานหนักกับการจ้องตัวหน้าจอคอมเนี่ยนานๆนะครับผมคิดว่าแค่นั้น
อืม อืม อืม
น่าจะทำให้เราได้พักแล้วก็ทำให้ อ่า productivity ในการทำงานเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าเดิมอีกครับ
อืมใช่ใช่แต่ถ้าเอาไปโยงกับเอ่อข้อแรกๆที่เราพูดกันไปเนอะ ที่เรามันเหมือนกับว่าไปอยู่ในเรื่องที่ เราพักเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเป็นเรื่องที่เราอยากทำอ่ะมันก็ ทำให้ผ่อนคลายหรือมีความสุขแล้วเนอะ อย่างที่คุณดีนเล่ามาอย่างเงี้ย อืม
ใช่ครับใช่
ก็เห็นด้วยนะเออทีนี้มีเรื่องอยากแชร์เหมือนกันครับคือเรื่องออกกำลังกายเนี่ยคือหลายคนเคยสงสัยไหมว่าเอ้ย ใน YouTube ในคลิปทั่วไปหรือว่าเอออินฟลูเอนเซอร์บางคนเขาแนะนำให้ เราตื่นมาออกกำลังกายตอนเช้าก่อนไปทำงานเนี่ย เอ้ยแล้วอย่างนี้เราไม่เหนื่อยหรออย่างนี้พวกเขาไม่เหนื่อยหรอเขาจะเริ่มต้นการทำงานได้มีประสิทธิภาพได้ไงถ้าเขาเหนื่อยหรือไม่มีสมาธิในเคสแบบผมใช่ไหม อ่า
อืม
ทีนี้ผมก็ไปฟังเขามาอธิบายมาครับ ก็คือเขาสรุปได้ว่าอืมมันได้เฉพาะกับบางคนนะ ที่มี energy เยอะๆ
อืมครับ
เขาคิดเหมือนการออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยเขาคิดซะว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดละอย่างเช่นเขายกดัมเบลอย่างเงี้ยหรือเขายกบาร์เบลหนักๆมากๆร้อยกิโลอย่างเงี้ยครับอ่าเขาคิดว่าเอ้ยถ้าเขาผ่านตรงนั้นไม่ได้อะที่เหลือของวันอะง่ายสำหรับเขาละเออมันเป็นแนวคิดที่ดีเหมือนกันนะ อืม ผมก็แค่อยากเอามาแชร์เฉยว่าบางคนอาจจะเหมาะก็ได้นะครับอืม
อืม กับว่า เหมือนกับว่าทำงานยากก่อนใช่ไหมครับคือเริ่มต้นด้วยการทำงานยากอืมพอทำงานยากได้
อ่าใช่ อืม ที่เหลือก็น่าจะง่าย
อืมมันก็เลยเหมือนกับโอเคเพิ่ม motivation ว่าในในการทำงานในในวันที่เหลือเนี่ยก็ก็โอเคมันก็ง่ายกว่าแล้ว
อืม ใช่
ครับมีแรงเหลืออืมเพราะผมเองอันนี้ก็แชร์เพิ่มเติมจากคุณยศก็คือฟังฟังเวลาฟังพอดแคสต์หลายๆพอดแคสต์เนี่ยครับเดี๋ยวนี้ก็หลายๆคนก็กลายเป็นนักวิ่งนะครับ
ครับ
<laughs> คือตอนเช้า
เออใช่
เล่ากันว่าจะต้องออกไปวิ่งนะครับเป็นคล้ายๆเป็นรูทีนอย่างหนึ่งนะครับวิ่งทุกวันวันหนึ่งก็
อืม
นับไปเจ็ดกิโลสิบกิโลหรืออาจจะนับว่าโอเควิ่งให้ได้ครบวันละชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยครับซึ่งผมมานั่งคิดดูแล้วเนี่ยจริงๆมีช่วงหนึ่งผมก็วิ่งเหมือนกันแต่ก็ต้องต้องผมเห็นด้วยกับคุณยศเลยว่ามันมันเหนื่อยมากครับคือพอ
อืม
แล้วก็ ก็เหมือนกับไม่มี แรงที่จะทำอย่างอื่นแล้วอะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็เลยเห็นด้วยมากๆว่าจริงๆก็มันก็คงจะต้องเลือกนะครับว่าเราเหมาะที่จะทำอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม เนาะ
คือคงไม่ใช่ว่าทุกคนทุกคนเนี่ยชอบชอบออกไปวิ่งตอนเช้าเหมือนกันหมดนะครับหรือทุกคนชอบออกไปยกดัมเบลยกเวท
ใช่ใช่ อืม
ที่มันต้องใช้แรงมากๆเหมือนกันหมดนะครับแต่เราอาจจะมีการพักในแบบของเราก็ได้ครับอาจจะเป็นกิจกรรมอื่นๆที่ทำให้เรา อ่าได้พักได้เริ่มต้นวันที่มัน ที่มันที่มันช่วย motivate เราได้มากกว่านะครับบางคนเช่นเช่นนะครับบางคนก็อาจจะเริ่มต้นวันด้วยการอ่านหนังสือครับ
ครับ อืม
ก็ตื่นขึ้นมาก็หยิบขึ้นมาเลยครับหนังสือโปรดเนี่ยเอามาอ่านสัก ยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงเนี้ยเขาก็อาจจะได้มีแรงการแบบไปทำงานต่อ
ครับ
หรือ
อืม
บางคนก็อาจจะเริ่มต้นวันด้วยการดูรายการดีๆนะครับ ก็เปิด เปิดรายการ
อย่างเช่น
ทีวี หรือว่าฟังพอดแคสต์ครับ ผมว่ารายการหนึ่งนี่ก็ผมชอบมากเลยนะครับชื่อรายการก่อนสามสิบนะครับ
อ่ารายการอะไรเหรอครับ ผมเห็นด้วยเลยครับ
อ๋อ อันนี้ อันนี้กลายเป็นว่า
<chuckles>
เป็น tie-in นะครับ โฆษณาแฝง
ครับผมใช่ก็อ่ามาถึงเอาเป็นข้อสรุปเลยละกันที่ผมคิดว่าน่าจะหนังสือเล่มเนี่ย หลักๆเลยนะผมว่าคือการที่ก่อนเราจะพักอ่ะ เราควรจะคิดก่อนว่าไอ้กิจกรรมที่เราจะพักเนี่ย มันเป็นกิจกรรมที่เราชอบจริงๆหรือเปล่ามันจะสร้างความสุขให้เราจริงๆหรือเปล่า หรือเราแค่ทำมันซ้ำๆตั้งแต่เด็ก หรือเราแค่ทำตามคนอื่นนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมารอติดตาม episode ถัดไปนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไร จะเป็นหนังสือเล่มอะไร หรือว่าจะมีหัวข้ออะไรมาแชร์กันอีก
ครับผม
ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ